สวัสดีลูกสาวลูกชายที่รักของดาวเคราะห์โลก ฉันเซนันดา ด้วยความกตัญญูและปิติอย่างยิ่ง ฉันมาที่นี่อีกครั้ง ขอบคุณสำหรับการตระหนักถึงอีกหนึ่งขั้นตอนที่ไกอากำลังมุ่งสู่สวรรค์ของเธอ พอท่านที่เปิดอยู่นี้เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในประสบการณ์ไกอา อย่างที่ฉันเคยพูด มีจุดหนึ่งบนดาวเคราะห์ ราวกับว่ามันเป็นจุดสังเกตขนาดใหญ่ที่อยู่นอกโลก และติดอยู่ที่ศูนย์กลาง จุดสังเกตนี้อยู่ใกล้กับแนวตั้งฉากมาก ต้องใช้เวลาสักครู่ เพื่อให้เท่ากันณจุดนี้ กับกระบวนการที่แสงจะมาถึงด้วยความเข้มข้นสูงสุด เท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างที่เข้าใจว่านี่เป็นการกระจัดกระจายภายในแกนของโลก เป็นการกระจัดในวงโคจรของดาวเคราะห์เมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์กลาง สมมติว่าไกอากำลังเดินเพื่อให้ได้ระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างเธอกับดวงอาทิตย์ตอนกลาง ไม่ใช่แค่ไกอากาแล็กซี่ของคุณ กาแล็กซี่ทั้งหมดที่มี ดาวเคราะห์ของคุณอยู่ภายในกาแล็กซี่ของดวงอาทิตย์กลาง กาแล็กซี่ทั้งหมดนี้จะได้รับแสงที่เข้มข้นนี้ ดาวเคราะห์แต่ละดวงในทางของตัวเองมีความจำเป็นต่อการเติบโตและวิวัฒนาการในทางของตัวเอง โลกจะต้องรับผิดชอบในการเริ่มต้นของกระบวนการ พูดอย่างมีประสิทธิผลในการเปลี่ยนผู้อยู่อาศัยไม่ใช่ดาวเคราะห์ ไกอาอาศัยอยู่ในมิติที่ห้าแล้ว ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นในมิติที่ห้า ทุกอย่างพร้อมที่จะรับพวกเขา ในไม่ช้ากระบวนการที่สำคัญที่สุดในการมองเห็นของคุณจะเริ่มต้นขึ้น คือการเลื่อนระดับขึ้นของผู้อยู่อาศัยทุกคนบนโลกใบนี้ มันจะไม่ง่ายในขั้นตอนนี้ มันจะไม่เป็นกระบวนการที่ทุกคนจะปรบมือ ซึ่งทุกคนมีความสุข คงจะวิเศษมากที่ในวันอันยิ่งใหญ่ของการตื่นขึ้น มนุษย์ทุกคนจะเปิดจิตสำนึก ทุกคนจะสั่นสะเทือนแสง ทุกคนจะยอมรับวิวัฒนาการในหัวใจ มันจะเป็นก้าวสำคัญในจักรวาล พวกคุณจะก้าวไปสู่มิติที่ห้า เพื่อไปสู่ทุกคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่น่าเสียดาย ฉันหวังว่าคุณคงมีความแน่นอนนี้เช่นกัน ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับทั้งหมด ด้วยความรุ่งโรจน์และปีติ จะร้องไห้ จะสิ้นหวัง จะเกิดการกบฏ จะมีส่วนผสมของความรู้สึก ที่จะเล็ดลอดออกมารอบโลกของคุณ แต่ฉันจะเตือนคุณถึงสิ่งต่อไปนี้ อะไรในโลกของคุณมีปริมาณมากกว่ากัน มันคือน้ำไม่ใช่ดิน และมหาสมุทรของคุณก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต ที่มีการสั่นสะเทือนสูงมาก คอยดูแลสัตว์ตัวเล็กๆทุกตัว หรือสัตว์ขนาดใหญ่ทุกตัว ที่มีอยู่ในมหาสมุทรของคุณ ทั้งหมดได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม และเตรียมพร้อมสำหรับการเลื่อนระดับ ดังนั้นให้ตระหนักว่า พลังงานที่สั่นสะเทือนในมหาสมุทรของคุณนั้น เหนือกว่าพลังงานที่สั่นสะเทือนบนพื้นผิวโลกอย่างมาก และเมื่อฉันพูดแต่ละสิ่ง ให้เข้าใจสิ่งนี้ตามตัวอักษรทุกอนู ที่มีชีวิตอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ของคุณ จะได้รับการบำบัด และเตรียมพร้อมสำหรับการเลื่อนระดับ ฉันไม่สามารถพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์จะเข้าสู่มิติที่ห้า เพราะสัตว์จำนวนมากถูกสร้างขึ้นและบิดเบี้ยวในมิตินี้ที่คุณอาศัยอยู่ เพื่อให้คุณกลัว หวาดกลัว รังเกียจ ดังนั้นไม่ใช่สัตว์ทุกชนิด เฉพาะผู้ที่มีต้นกำเนิดมาจากพี่น้องดาราของเรา และเป็นต้นกำเนิดของแสงสว่าง สัตว์ที่มีสติสัมปชัญญะเปลี่ยนไป ก้าวร้าวโจมตีก็ได้รับการรักษาเช่นกัน และเมื่อคุณพัฒนาไปสู่มิติที่ห้า คุณจะไม่เอาสิ่งมีชีวิตใดๆ ที่อาศัยอยู่ที่นี่ บนโลกใบนี้ ในมิตินี้ มิติที่สาม ตอนนี้ งานที่ยิ่งใหญ่มีผลอย่างมาก ได้ทำมาระยะหนึ่งแล้ว ฉันไม่ได้เริ่มต้นในวันนี้ เพื่อให้ถึงระดับพลังงานที่จำเป็น เพื่อต่อต้านพลังเชิงลบทั้งหมดที่จะถูกสร้างขึ้นบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ เราไม่ได้พยายามขู่ใครด้วยสิ่งนี้ แต่เราไม่สามารถมาที่นี่ แล้วพูดว่า ดูสิ ทุกอย่างยอดเยี่ยม ทุกคนปรบมือ ทุกคนโอบกอด ทุกคนสรรเสริญพระเจ้า ไม่ มันจะไม่เป็นอย่างนั้น โชคไม่ดี เพราะเซลล์มะเร็งยังมีในประชากรจำนวนมาก ฉันจะบอกว่าการแยกข้าวสาลีออกจากแกลบจะรุนแรงและชัดเจนขึ้นและเป็นผลึก สมมติว่าเมื่อดาวเคราะห์ไปถึงควอนตัมวิกฤตของระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างตัวมันเองกับดวงอาทิตย์ตอนกลาง พลังงานจำนวนมากจะมาถึงดาวเคราะห์ดวงนี้ มวลของพลังงานนี้จะไปถึงผู้อยู่อาศัยทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในอากาศภายในโลก ในน้ำ ก็ไม่มีความสำคัญ หลายคนซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทร ส่วนลึกของโลก ในที่หลบภัยที่หนาแน่น ได้รับการป้องกันจากสิ่งใดๆ แต่ฉันบอกว่าพลังงานนี้ไม่เคารพอุปสรรคพลังนี้ ไม่พบสิ่งใดที่จะหยุดยั้งไม่ให้ผ่านไปได้ เพราะเธอคือแสงสว่าง เธอจึงเป็นความรักที่สมบูรณ์ของพระบิดา พระมารดา พระเจ้า ดังนั้นจึงไม่มีอะไรหยุดเธอจากการทะลุทะลวง ดังนั้นจึงเป็นภาพลวงตาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่คิดว่าตนเองได้รับการปกป้องอย่างลึกซึ้ง และจะไม่ถูกโจมตี ทั้งหมดจะเป็นทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น แต่ละคนจะดูดซับแสงนี้ด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของพวกเขา ตามหัวใจพวกเขา ใครที่มีหัวใจสว่างไสว หัวใจดวงนี้เกือบจะระเบิดด้วยแสงมากมาย มันเป็นช่วงเวลาที่การระเบิดของแสงนี้ ละลาย ระเบิด ขจัด สิ่งกีดขวางใดๆที่ยังคงมีในจิตวิญญาณของคุณ ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ไม่มีทางที่จะป้องกันตัวเอง แต่ละคนจะเห็นความจริง แต่ละคนจะรู้สึกอยู่ในอก ทุกสิ่งที่จิตวิญญาณทิ้งไว้เบื้องหลัง อย่างมีประสิทธิภาพ จะไม่ใช่นิมิตที่ง่าย จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เงียบงัน แต่ละคนจะมีช่วงเวลาแห่งการระบาย แต่ละคนจะมีช่วงเวลาที่เห็นว่าทุกสิ่งที่คุณประณามในวันนี้ คุณชี้นิ้ว คุณวิพากษ์วิจารณ์ คุณตัดสิน วิญญาณของคุณทำ และพลังแห่งการตัดสินของคุณอยู่ที่ไหน คุณจะตัดสินพี่น้องได้อย่างไร ถ้าวิญญาณของพวกเขาทำแบบเดียวกัน จากนั้นคุณตระหนักว่าการเห็นความจริงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกคุณทุกคนที่จะให้อภัยตัวเอง ไม่มีการตัดสิน ความจริงไม่มีให้เห็น ให้พิพากษา เธอจะมา เข้าใจ และให้อภัย มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของการให้อภัย มันเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่การให้อภัยนี้หมายถึง การมองตัวเองในกระจก แล้วพูดว่า เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรให้ทำ ใช่แล้ว ที่จะขอการให้อภัยต่อทุกคน ที่วิญญาณของพวกเขาทำอันตราย และความรู้สึกนี้มีประสิทธิผล หากถามด้วยหัวใจ จะทำให้คุณมีอิสระ นำความโล่งใจที่จำเป็นมาสู่การเดินทางต่อไป เพราะนี่จะเป็นก้าวแรก ใช่แล้ว คุณจะพร้อมที่จะเดินทางต่อไปในการเดินทางที่แท้จริงอีกครั้ง การเดินทางที่ปราศจากสิ่งกีดขวาง ปราศจากอุบาย ที่ซึ่งแต่ละดวงวิญญาณจะมีทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้อย่าหวังที่จะใช้พลังทุกสิ่งที่วิญญาณของคุณเคยมี และเนื่องจากการเรียนรู้ที่ไม่ดี จึงทำผิดซ้ำซาก ซ้ำซากจำเจ สิ่งนี้จะไม่ปกป้องคุณจากการใช้ชีวิตตามบทเรียน ดังนั้นเวลาแห่งการตระหนักรู้กำลังมาถึง เวลาแห่งความจริงกำลังมาถึง และของการรู้อย่างถ่องแท้ ทุกจุดในจิตวิญญาณของคุณ ที่คุณสามารถทำงานได้ในโลกนี้ ตอนนี้การตัดสินใจของวิธีการใช้ สิ่งที่คุณจะดึงออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ คือการตัดสินใจ บทเรียนจะดำเนินต่อไป และพรุ่งนี้ไม่มา จะมาทันที ดังนั้นจะขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคน วิญญาณแต่ละดวง ที่วิวัฒนาการแล้ว ที่จะอยู่บนท้องถนน โดยใช้พลังทั้งหมด การตระหนักรู้ทั้งหมดว่า จิตวิญญาณของคุณสำหรับวิวัฒนาการ มีเพื่อช่วยผู้ที่มาข้างหลัง เพื่อช่วยเหลือพี่น้องของคุณ เพราะพวกเขาเป็นพี่น้องของคุณ ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นวิญญาณจากดวงดาวอื่น ไม่สำคัญว่าวิญญาณของคุณจะมาจากที่ใด คุณอาศัยอยู่ที่นี่ มาเป็นเวลานาน คุณสร้างครอบครัวที่นี่ พันธุกรรมมาจากที่นี่ ดังนั้นไม่มีทางที่จะบอกว่าพวกเขาไม่ใช่พี่น้องของคุณ จากนั้นจะขึ้นอยู่กับคุณ จิตวิญญาณที่พัฒนาแล้ว ที่จะยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่มาถึง ที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณลืมทั้งหมดนั้น และใช้ทุกสิ่งที่คุณกู้คืนมาเพื่อประโยชน์ของคุณเอง อย่างที่ฉันพูดไว้ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นทันที แน่นอน คุณจะถูกแยกออกไปเป็นแกลบ ไม่ไม่ ไม่มีการตัดสิน มีแต่ผลของการกระทำเท่านั้น มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมไปพร้อมๆกัน เพราะคุณจะเห็นว่าตัวเองมีพลังตอนนี้ คุณรู้วิธีใช้เหล่านี้แล้ว เพราะใครก็ตามที่ใช้พลังเหล่านี้ยังไม่เหมาะสม มันจะไม่เป็นพรุ่งนี้ มันจะเป็นในทันที และไม่มีเวลาแก้ไข สมมติว่าคุณกำลังเดินไปข้างหน้า ทุกย่างก้าว จะไม่มีวันหวนกลับ ดังนั้นหากคุณก้าวพลาด มันจบลงแล้ว คุณได้ให้คำขาดแก่จิตวิญญาณของคุณแล้ว ดังนั้นจึงไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแห่งความสุข แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการรับรู้ที่บริสุทธิ์ และมันจะเป็นการตระหนักรู้ที่บริสุทธิ์ ที่จะนำคุณแต่ละคนไปสู่มิติที่ห้า จะไม่มีเวลาอีกต่อไปสำหรับความผิดพลาด ไม่มีเวลาอีกต่อไปสำหรับการกระทำที่ไม่เหมาะสม ภายในความตั้งใจสู่มิติที่ห้า คุณมีอำนาจในมือของคุณ จงใช้มันเพื่อประโยชน์ของทุกคน ไม่เช่นนั้น คุณก็จะผลึกชะตากรรมของคุณ ไม่ใช่เราจะทำ สมมติว่าเรานั่งดูดวงวิญญาณเดินทาง มันไม่ง่าย มันจะไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแห่งความสุข มันเป็นช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้ที่บริสุทธิ์ ทุกย่างก้าวที่คุณทำ คุณจะเพิ่มการสั่นสะเทือน และขยับเข้าใกล้มิติที่ห้ามากขึ้น อย่างไรก็ตาม ไม่มีการส่งคืนด้วยความผิดพลาดแต่ละครั้ง โชคไม่ดีที่คุณกำลังผลึกชะตากรรมของคุณ ดังนั้นให้เริ่มคิดอย่างมีสติ เกี่ยวกับทุกสิ่งที่ต้องการจะมีชีวิตอยู่ ทุกสิ่งที่คุณต้องการฝึกฝน หลังจากการตื่นรู้ครั้งใหญ่ ไม่มีทางย้อนกลับ ไม่มีทาง มีเพียงความตั้งใจเป็นตัวกำหนดว่า คุณจะอยู่บนเส้นทางสายนั้น สู่มิติที่ห้าหรือไม่ ไม่มีทางกลับไป แต่ละก้าวเดินไปข้างหน้าเท่านั้น ไม่มีการย้อนกลับ รู้วิธีก้าวที่ถูกต้อง รู้วิธีก้าวแต่ละก้าว ด้วยความมั่นใจและความรัก ไม่มีอะไรจะขัดขวางพวกเขาได้ ก้าวต่อไป